สวัสดีครับผมวันนี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องหนุ่มอีสานพากินเที่ยวนะครับวันนี้ที่พาพี่พาน้องนะครับ ผมมากินนะครับ ยำบกม่วงนะครับใส่ปลากรอบนะครับแล้วก็กุ้งสดนะครับ ผม เมนูนะครับยำแลงแซ่บๆนะครับถาดใหญ่ๆจังซี่นะครับ หลังจากที่ห่างหายไป โดนบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับพี่น้องนะครับ ติดภารกิจงานกันยุ่งนะครับช่วงนี้ก็เลยห่างๆการลงคลิปนะครับมื้อนี้ก็มีเวลาก็มากินสู่พี่สู่น้องให้ได้เบิ่งครับผม นะครับ มาแซ่บๆนำกันครับ ถาดใหญ่ๆเลยครับผม ยำหมกม่วงแซ่บๆนะครับ ใส่บักถั่วใส่กุ้งสดนะครับ หรือว่าใส่ปลากรอบนะครับ นี่ครับ แซ่บไปหลายครับ ถาดใหญ่ๆหลายอยู่เลยครับนี่พี่น้อง อืม มันตัวกินเที่ยงนี่ก็แซ่บด้วยกันนะครับ ลองกุ้งสดครับ นี่ครับผม มันดีครับครับ ปลากรอบนะครับ ผมบางครั้งจะปรุงรสจัดกันนิดนึงครับสังเกตว่าแดงน้ำจะแดงครับใส่พริกหลาย เป็นคนมากินรสจัดๆครับพี่น้อง อืม แต่ละพื้นที่ทั้งบ้านเกี่ยวข้าวกันยังนอกครับพี่น้อง คือสิได้เข้ากันหลายอยู่เนาะครับเนาะ บางพื้นที่เขากับพ่อเกี่ยวบางพื้นที่ก็ กำลังพ่อเกี่ยวนะครับเนาะบางพื้นที่ก็รอรถเกี่ยวอยู่ ปรุงครับ สดนะครับ ตัดเครื่องยังค่อยกินหลายๆคำครับ ครับ บักหุ่งบักหุ่งเอ้ยบักม่วงประมาณสามหน่วยบักใหญ่เลยครับเนี่ย กินมาเบิดแท้ๆครับพี่น้อง จานใหญ่ปานนี้นะครับ แค่น้ำปลาแดกหอมๆนะครับ ใส่ปลาหน่อยกรอบๆใส่บักทั่วใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งสดนะครับ รสชาติจัดจ้านครับ ปลากรอบๆนะครับ มันเผ็ดแล้วครับ <laughs> ใส่พริกหลายแต่ว่ากระแซ่บครับพี่น้อง ต้องปรุงรสชาติตามใจเจ้าของเนาะผู้หนึ่งผู้ใดมักเผ็ดก็มักเผ็ดผู้ใดมักนัวก็ปรุงเอานะครับเนาะ แล้วก็จะถึงปากปรุงเองกินเองนะครับพี่น้อง ปลากรอบครับปลาตัวหน่อยนะครับ ม่วงสมหลาย น้ำกินโดนๆไปก็เริ่มเก็ดแขวแล้วพี่น้อง กุ้งสดครับ ยอมกินทีละน้อย <laughs> นะครับ กินข้าวไงกับเบิร์ดเร็ว เลยยอมกินทีละน้อยครับแต่กินหลายๆคำ อืม บดตัวกับปลากรอบนะครับ สองรสชาติมาร่วมตัวกันนะครับ มาแซ่บน้ำกันได้ครับผม กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วครับ <laughs> มันตัวเผ็ดใส่พริกหลาย เผ็ดเข่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ คุณ พี่น้องนะครับทุกท่านที่ กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์หรือว่าให้การรับชมนะครับ ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าในช่องทาง YouTube นะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผม สามหน่วยครับ กินมาเบิดพี่น้องเอ้ยนะครับย่ำสามหน่วยเป็นไงนะครับว่ามันสีหน่อยน้อย นั่นแหละครับบ่เบิดก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะครับ บ่ได้ ได้มากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมก็ดีใจแล้วครับ เบิดบ่เบิดก็บ่เป็นหยังนะครับ นั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ ว่าจะเป็นในช่องทางเพจหรือว่า YouTube นะครับ ผม คลิปหน้านะครับ ผมจะพาพี่น้องไปแซ่บๆน้ำกันครับ จะมีเมนูอย่างมานำเสนอนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ติดตามให้การรับชมหนุ่มอีสานนำแน่เด้อครับ ผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับ ผมสวัสดีครับ